ดีๆ จุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนเขาจะกระทืบตรงนั้น วันที่หกอะคำพูดของท่านก็เข้ามาในหู อ๋อ ที่โดนกระทืบเจ็บปวดจะตายเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรแน่ๆเลยค่ะ คิดแบบคนไทยนะคะ คิดแบบไทยแท้เลยค่ะ โอเค ประกาศสู้ค่ะ ก็อย่างที่พูดในเจาะใจอะมึงกระทืบกูขนาดนี้มึงฆ่ากูเลยละกัน แต่พูดในใจนะคะ แต่เสียงดังในใจอย่างนี้เลย แล้วบอกว่า แต่ถ้าชั่วโมงนี้มึงกระทืบทืบกูไม่ตาย แล้วกูรอดจากชั่วโมงนี้ มึงตาย
ในใจเหมือนกัน
พอเข้าไปค่ะ เจ็บกว่าทุกชั่วโมงเลยค่ะ เหมือนโดนกระทืบ คือมันเจ็บจนกระทั่งต้องนั่งงออย่างเงี้ย คือมันเจ็บมากเลยค่ะ แล้วก็มี instruction พูดก่อนว่าให้ smilingly accept your pain พอเริ่มเจ็บก็นึกว่า เฮ้ย เราท้าไว้นี่หว่าว่าเราจะไม่เจ็บด้วย ก็ยืดตัวขึ้นมา สูดหายใจเข้าไป รับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเต็มที่เลยนะคะ แล้วยิ้ม ไม่หายค่ะ แต่วันนั้นเป็นวันแรกที่เข้าใจว่าอุเบกขาทำยังไง แล้วที่พระท่านสอนว่าให้แยกจิตออกจากกาย จิตกับกายแยกกันได้ เห็นไหมคะ พระที่ไม่สบาย พระปฏิบัติที่ไม่สบาย เป็นมะเร็งอะไร จะท่านจะแย่แล้วไม่ฉีดมอร์ฟีนเลยเห็นไหมคะ หรือว่ามี saint คนหนึ่งอะค่ะ อาจารย์พราหมณ์หรืออาจารย์พรหมนะคะ เล่าให้ฟังในเทปธรรมบรรยายค่ะ ว่ามี saint ที่ท่านนับถือคนหนึ่งค่ะ นักบวช ถูกเผาทั้งเป็นนะคะ สมัยที่เขาเผาพวกคริสต์พวกแคทอลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเผาทั้งเป็นนะคะ ท่านพูดกับคนที่เผาท่านบอกว่า this side is burned ให้พลิก คือข้างนี้ ข้างนี้ดิฉันไหม้ไปแล้วกรุณาพลิกอีกข้างให้ไหม้เข้ากันด้วยค่ะ อ่า คือแบบ crack joke ได้อะค่ะ เหมือน Jesus Christ อะค่ะ ถูกไหมคะ ถูกตรึงกางเขนทรมานอย่างนั้น ท่านยังไม่มีโกรธสักคำ ถูกไหมมีแต่ความเมตตาว่าคนพวกนี้คือช่างไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำอย่างนี้มันเป็นยังไง ไม่โกรธเลยอะค่ะ
นี่นี่คือเออที่ค่ะหญิงอ่านในหนังสือเนี่ยก็จะมีการพูดถึงนอกจากอัตตาที่หลักๆนะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของอุเบกขาการให้อภัย ตรงเนี้ยค่ะพี่พี่เหมียว
ก็เมื่อกี้คำถามของหญิงดีนะคะ เมื่อตอนเที่ยงอะค่ะ พี่เหมียวว่าดี
เออ คือ
คืออุเบกขานี่ต้องไปหัดเองนะคะ บอกไม่ได้ว่าทำยังไง เพราะปล่อยวางยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ภาษาเป็นของสมมุตินะคะ เราสมมุติมาให้เป็นภาษาที่ใช้สื่อสาร ไม่งั้นก็คือเป็น mass of bubble talking to another mass of bubble มันไม่ได้อะค่ะ ต้องมีชั้นเธอมีชื่อใช่ไหมคะ ของที่เป็นธรรมะจริงๆอะค่ะ เขาเรียกว่ามันไม่มีสมมุติ ก็คือเป็นวิมุตติธรรม ธรรมแปลว่าธรรมชาติใช่ไหมคะ เป็นธรรมชาติที่ไม่มีของสมมุติ เพราะฉะนั้นบางครั้งภาษาที่เราใช้เนี่ยมันไม่สามารถ define หรือ describe ให้คำจำกัดความอธิบายสิ่งที่ประสบการณ์เราเจอได้ มันอธิบายไม่ได้ เหมือนกับถ่านร้อนๆนะคะ แล้วเราบอกลูกบอกว่าอย่าไปจับนะลูกมือจะไหม้ เผลอแป๊บเดียวมันทำไงคะ แต่หลังมันจับครั้งหนึ่งแล้วมันจะจับอีกไหมคะ เห็นไหมคะมันตรงนี้ค่ะ direct personal experience เนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคนมานั่งเถียงกันว่าอาจารย์ใครดีกว่าอาจารย์ใครหนังสือเล่มเหมียวไม่พูดด้วยเลยนะคะ เพราะเรารู้ว่ากฎของธรรมชาติพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ในระดับ intellectual ระดับ logic หรือเหตุผลของเราเนี่ยมันยังไม่ใช่ปัญญาที่สูงที่สุด ปัญญาที่สูงที่สุดคือภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่ได้จากประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงไม่ผ่านใคร ไม่ผ่านพระพุทธเจ้า ไม่ผ่านครูบาอาจารย์ personal ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าถ่านเนี่ยเวลามันแดงๆมันร้อนมันเจ็บเนี่ยเราไม่ต้องเถียงกับใครใช่ไหมคะว่ามันชัวร์แน่ๆเจ็บแน่ๆมือพองมันไม่ต้องเถียงแล้วค่ะงั้นถ้ายังเถียงได้อยู่แสดงว่ายังอยู่ในระดับเขาเรียกจินตามยปัญญาคือ intellectual พยายามใช้ reasoning logic หรือระดับเหตุผลของมนุษย์พยายามอธิบายอยู่ แต่ธรรมะจริงๆอะค่ะหลวงหลวงพ่อชาสุภัทโทพูดธรรมะบรรยายเรื่องหนึ่งซึ่งเหมียวชอบมาก เรื่องนอกเหตุเหนือผล beyond reason beyond any logic ของมนุษย์ที่เคยทำมาค่ะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะคะ
เพราะว่าคือเอ่อหญิงอะตอนกลางวันเนี่ยที่พี่บอกว่าหญิงถามคำถามไปเพราะว่าคือหญิงถามว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามีอุเบกขาใช่ไหมฮะแล้วก็มีการให้อภัยแล้วเนี่ยคือทุกครั้งต้องแบบว่าปล่อยวางแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นก็จะแบบให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงทุกวันเนี้ยเราใช้ชีวิตแบบมีอุเบกขาให้อภัยเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยโดนเอาเปรียบแบบว่ามาใครมาก็อืมโถอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พี่บอกอะไรเงี้ยมัน
ต้องยอมคนอื่นเสมอไหม ก็ very good question ค่ะ เพราะนี่คือ perception ของคนทั่วไปเลยนะคะ ที่บอกว่าพอปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเดินช้า
เออใช่หญิงทักพี่เหมียวด้วย
ใส่ชุดถามด้วยล่ะค่ะ เจอหน้ากันปุ๊บเหมียวเดินเดินอยู่หญิงบอกว่าพี่ต้องเดินช้าๆด้วยป่ะบอกฉันเดินช้าไหมเนี่ย
ไม่เพราะหญิงเดินไปแล้วแล้วแบบเอ๊ะแบบ
เปล่าค่ะ เพราะว่าหกล้มบ่อยค่ะ
เออ
ทีนี้อย่างนี้ค่ะ
หนูนึกว่าพี่กำลังดูของช้อปปิ้งตรงนี้
เอาเปล่ามันหอมโดนัทนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ใส่ชุดขาวโกนหัว come and cut me I don't care ค่ะมันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ใช่ ก็มีคนถามว่าจะไม่มี ambition ไม่มีความอยากจะก้าวหน้า ไม่อยากจะประสบความสำเร็จ และการที่เราไม่ aggressive เพียงพอเนี่ย เราจะถูกเอาเปรียบ ให้อภัยอยู่ได้อุเบกขา อันนี้ทั้งหมดเป็นเป็น perception ของคนที่มีกับ stereotype ของคนที่ปฏิบัติธรรมนะคะ คนปฏิบัติธรรมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดขาวอะค่ะ ข้อสองก็คือว่าด่าคนได้ค่ะ ว่าลูกน้องได้ไล่ลูกน้องออกก็ได้ค่ะ ด่าเขาก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่ต่างไปคือหนึ่งก่อนจะว่าเขาถามตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม เช่นลูกน้องเหมียวทำงานไม่ได้ตามที่เราอยากจะให้เขาทำผิดแล้วผิดอีกซ้ำๆซักๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อธิบายแล้วอธิบายอีกมันก็ลอย มันก็ไม่อยู่ตรงกลางสักทีใช่ไหมคะ จะถามตัวเองเสมอสมัยนี้นะคะ หลังจากปฏิบัติว่า what can I do what can I say จะพูดอะไรจะทำอะไร เพื่อจะได้อย่างที่ตัวเองอยากได้ ไม่ได้สนใจนะคะว่าเขาจะดีไม่ดีรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เราจะเปลี่ยนยังไง วิธีการพูดวิธีการอธิบาย ต้องวาดรูปด้วยไหม จะต้องอธิบายอย่างไรเพื่อให้เขาทำงานได้อย่างใจเรา แต่ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าฉันพูดไปสามครั้งแล้วเธอฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อก่อนจะพูดอย่างนี้ คือไม่ฟังลูกน้องด้วยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงคือว่าไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เปลี่ยนไป คือแต่ถ้าเราจะดุเขาเราดุได้ค่ะ แต่ใจเราต้องไม่ไม่ไปทำด้วยความโกรธไงคะ เพราะมนุษย์บางคนน่ะต้องใช้คำพูดแรงๆถึงจะเข้าหัว <laughs> ใช่ไหมคะ มนุษย์บางคนเขาชอบพูดเพราะๆมนุษย์บางคนเขาไม่เข้าใจภาษาอื่นนอกจาก harsh words อาจารย์ก็พูดไว้ในธรรมบรรยายว่าไม่มีปัญหา แต่ใจหรือเจตนารมณ์ที่ทำไปเนี่ยจะต่างกัน เมื่อก่อนเนี่ยว่าเขาเพราะเราโกรธ แล้วเราก็กระทบกระแทกมีนแหละตั้งใจว่าฉันกระแทกเธออะเพื่อให้เขารู้สึกอะไรไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ขอโทษลูกน้องก่อนด้วยค่ะ
ก่อนว่าเหรอคะ
ตายละพี่เหมียวขอโทษนะ อาจจะอธิบายไม่ดีขออนุญาตอธิบายใหม่นะคะ ลูกน้องเก่าที่เคยอยู่บริษัทเก่ามามองหน้าเหมือนแบบมึงเป็นอะไรเนี่ย อีพี่เหมียวมึงบ้าไปแล้ว จริงๆค่ะ จนกระทั่งลูกน้องคนนี้แบบรีบปฏิบัติด่วนมากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้เลย ตายแล้ว sorry sorry ไม่เคยมีคำนี้นะคะ ขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ เพราะทุกๆชั่วโมงที่นั่งที่ธรรมอาภาที่พิษณุโลกอะค่ะ ทุกชั่วโมงจะเคยมีคำว่า start again ค่ะ เพราะชีวิตของเราอะค่ะ เราล้มไม่รู้กี่ครั้งต่อวันคำว่าล้มหมายถึงดีใจเกินไป ทุกข์ใจเกินไป โมโหหงุดหงิด เราเนี่ยตกจากจุดสมดุลของจิตนะไม่รู้กี่ครั้ง มีคำพูดแรกที่เหมียวเอามาพูดเสมอคือ start again เมื่อเราผิดเราไม่โกรธตัวเองนะคะ คิดในใจเอาใหม่ what's done is done คือเสร็จแล้วก็จบไปแล้วค่ะ เอาใหม่ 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 หมายถึงว่าทำให้ดีขึ้น ไม่โกรธตัวเอง ไม่โทษคนอื่น นั้นการให้อภัยไม่ได้ทำให้เราแพ้นะคะ หรือว่ายอมให้ถูก advantage เขาถึงบอกว่าจะมีเมตตาก็ตาม จะมีการให้อภัยก็ตาม จะมีอุเบกขาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำต้องมาพร้อมกับปัญญาหรือว่า wisdom เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพระรูปหนึ่งมาจากพม่าที่ช่วยพวกพวกคนพม่าอยู่ที่มารับของเงินบริจาคจากสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ชื่อสยาดอ ดรอาชินยานิสระนะคะ สยาดอแปลว่าหลวงพ่อค่ะ เหมียวไปเหมียวเหมียวช่วยท่านอยู่ค่ะ เพราะเพื่อนฝรั่งอเมริกันคนหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์ท่านมา สิบหก ปี ปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า นะอยู่กับท่านที่พม่ามา แล้วก็ทำงานเมืองไทย